สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนภาษาในตั้งค่าในมือถือสมาร์ทโฟนของเราโดยปกติเวลาเราเข้าไปในตั้งค่าแบบนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นภาษาอื่น เช่นเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ภาษาไทยหรือเป็นภาษาอะไรก็ตามแต่ที่คุณเผลอตั้งให้เป็นอย่างนั้น ปกติถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาคือ Google เขาเห็นเราใช้ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเวลาเราไป search หาอะไรเนี่ยมันก็มักจะเป็นภาษาอังกฤษให้เราอ่านบางที อ่านไม่ออกพี่ <laughs> อ่านไม่ออกเพราะฉะนั้น ถ้าให้ดีแนะนำเป็นภาษาไทยดีกว่าแล้วผมก็ชำนาญภาษาไทยมากกว่าแต่ก็มีคำถามมาแล้วถ้าเกิดผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไปเปลี่ยนตรงไหนล่ะอันนี้เราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าดิปี้อันนี้นะเราสามารถเปลี่ยนได้ให้เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอื่นที่คุณต้องการเช่นคุณอยากได้ภาษาจีนคุณเปลี่ยนได้นะภาษาในโลกใบนี้เนี่ยนะ ผมว่าน่าจะครอบคลุมแล้วมั้ง Google เขาทำไว้นะเราไปในตั้งค่ากันเมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเนี่ยให้เอานิ้วเนี่ยลูด ลงไปให้สุดด้านล่าง โดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะเอาให้สุดเลยเนี่ยคุณก็จะเห็นคำว่าระบบนี่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเราทำในเครื่อง Moto G20 นะพี่นะเครื่องอื่นล่ะ มันก็ใกล้ๆกันแหละพี่ก็เดาๆเอาหน่อยก็ได้หรือไปดูย้อนหลังเอาก็ได้แล้วก็ทำไว้หลายเครื่องอยู่เหมือนกัน เมื่อเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องภาษาและการป้อนข้อมูลอยู่ตรงนี้นี่กดเข้าไปในภาษาและการป้อนข้อมูลจึง ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องภาษานะภาษาตรงนี้นี่ภาษาแล้วก็กดเข้าไปหลังนั้นเราก็ไปกดคำว่าเพิ่มภาษานี่เพิ่มภาษาจึก เขาก็จะมีภาษาให้เราเลือกในโลกใบนี้เยอะแยะนะมีอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก <laughs> จดภาษาดัตช์เหรอหรืออะไร อันนี้อังกฤษนะภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษ โอ้กดภาษาอังกฤษก็ยังอุตส่าห์มีให้เลือกอีกเว้ยมีออสเตรเลีย Canadian and อินเดีย United Kingdom United States of America อะไรเงี้ยนะคุณก็เลือกเอาก็แล้วกันภาษาอังกฤษ ภูมิภาคไหนล่ะ โอ้ยพี่ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะช่างมันเถอะเอา United Kingdom แล้วกันเอาสมมุติเฉยๆนะแล้วก็กด United Kingdom ปั๊บ แล้วเราก็กดให้มันใช้งานโดยมากดตรงนี้ไอ้เนี่ยไอ้ขีดข้างหลังเนี่ยนะไอ้สองขีดเนี่ย ให้กดเลื่อนขึ้นไปข้างบนให้มันเป็นเลขหนึ่งกดแช่ไว้แล้วลากเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนได้เห็นไหมเรานิ้วแช่ไว้แล้วลากเลื่อนขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน มันก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษย้อนออกมาจึก ย้อนออกมาจึก คุณก็จะเห็นว่าเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วครับเจ้านายเห็นไหม เรียบร้อย แม้แต่ข้างนอกข้างแนกอะไรก็มันก็ปกติภาษาอังกฤษอยู่แล้วนี่หว่า เอาช่างเถอะแล้วถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทำไง ก็ต้องกลับไปในตั้งค่าสิพี่นี่เข้าไปในตั้งค่านะ พู่กันเราหายไปไหนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ๋อพู่กันเราหายโอเคก็เข้าไปในตั้งค่าเหมือนเดิมนะเข้าไปในตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดเหมือนเดิมนะเลื่อนลงไปโดยใช้นิ้วลงปัดขึ้นไปข้างบนเราก็จะเห็นคำว่า system อยู่ตรงนี้นี่กดเข้าไปใน system นี่แล้วก็มีข้างบนเหมือนเดิมก็ language นี่ language and input input อย่าเอาภาษาอังกฤษก็นิยายอะไรกับผมไม่ได้นะพอก่อน เราข้างบนมันก็จะมีคำว่า language อยู่เห็นไหมนี่กดลงไปจึงเราก็จะเข้ามาที่เดิมก็คือตรงที่เป็นเลือกภาษาคุณอยากเพิ่มภาษาอีกก็มีadd a language เนี่ย language อะไรเนี่ยนะช่างมันเถอะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงยาวนิยายมากนะพี่นะ อ๋อถ้าอยากให้เป็นภาษาไทยเพียงข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยไอ้ขีดสองขีดเนี่ยนะพี่นะไอ้ขีดสองขีดเนี่ยเขาให้กดแช่แล้วก็ลากเราก็กดแช่แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนี่แค่นั้นเองแล้วก็ปล่อยนิ้วออกจึ๊ก แค่นั้นเองมันก็จะกลายเป็นอันดับที่หนึ่งภาษาในเครื่องมันก็จะกลายเป็นภาษาไทยกลับมาเหมือนเดิมแล้วแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นคุณก็ต้องไปเลือกหาภาษาไทยคุณก็ไปรูดหาเหมือนรูดหาภาษาอังกฤษอย่างนั้นแหละปกติภาษาไทยมันจะอยู่ล่างๆหน่อยอะพี่รูดรวดเดียวให้จบไปเลยก็ได้ แล้วค่อยรูดกลับมาหาน่าจะง่ายกว่ามั้งภาษาไทยมักจะไม่ค่อยอยู่ข้างบนน่ะเท่าที่สังเกตนะเป็นภาษาที่ทาง Google เขาก็เห็นเป็นอันดับสุดท้ายอะไรเงี้ยเกือบๆสุดท้าย ประมาณนี้แหละก็อันนี้ก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนภาษาในตั้งค่า ของมือถือ Moto G20 เครื่องยี่ห้ออื่นก็ราวๆนี้ละพี่ดูเทียบเคียงเอาก็ได้ ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่หรอก เพราะมันเป็น Android นะพี่นะ Android ประมาณนี้อันนี้เป็น Pure Android เขาทำแบบนี้เอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ